สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้อาจจะแบบถ่ายแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ใช้กล้องบน iPad คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับกล้องหน้านะครับ วันนี้มีอะไรที่จะมานำเสนอครับสำหรับตัวหนึ่งที่วันนี้ผมว่ามันน่าสนใจนะ ในส่วนของ playlist ที่ผมไม่ได้ทำมาสักพักนึงแล้วนะครับ ก็คือน่าซื้อนั่นเอง วันนี้ผมมีอะไรอันนึงที่จะมาแนะนำครับ เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi router ในบ้านนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะ ทุกๆคนนะ ใช้งานในไฟ Wi-Fi เนี่ยเป็นอะไรที่เป็น network หลักในบ้านไปแล้วนะครับ การต่อสายแลนเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีนะ ผมเชื่อว่าหลายคนเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในปัจจุบันเนี่ย คน work from home หรือว่าคนใช้งานอยู่ที่บ้านเนี่ยเยอะมากนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ที่ที่อยู่ในบริเวณแถวบ้านเราเนี่ยสัญญาณกวนมันก็เลยเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ให้ดูครับว่าแถวบ้านผมเป็นยังไง สภาพ Wi-Fi ในหมู่บ้านนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง มาดูกันแล้วกันผมให้ดูในส่วนเราเตอร์ผมนะ ผมสแกนให้ดูในย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ก่อนว่าแถวบ้านผมมีมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวให้ดูครับ เยอะหรือเปล่า ดูกันครับ นี่ สแกนเลยสังเกตดูนะ นี่ สแกนมาก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ อย่างที่เห็น ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สแกนอีกทีดิ สองจุดสี่ กิกนะครับ สองจุดสี่ กิกเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของรัศมีการใช้งานนะ มันจะไปได้ไกล แต่ความเร็วที่ได้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า สองจุดสี่ มันทำความเร็วกันอยู่ตอนนี้ เอาจริงๆก็ไม่เกินร้อยหรอกนะ นะครับ มาดู ห้า กิกบ้างครับ พระเอกของเรา อยากได้ความเร็วเยอะๆ มันก็ต้องใช้งานอยู่บน ห้า กิก ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถึงจะได้ความเร็วเต็มที่ อย่างแพ็กเกจที่ผมใช้เนี่ย เป็น พัน เมกะบิต per sec นะครับ สังเกตดูนะ โอ้โห มันเยอะยิ่งกว่า สองจุดสี่ นะ เอาจริงๆ สังเกตไหม เยอะมากนะครับ เอาสแกนอีกทีนึง เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆ ผมใช้งานอยู่บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะ จะได้เห็นว่า เอ้ย ประสิทธิภาพของ Wi-Fi เนี่ยผมก็ไม่ได้ธรรมดานะ เดี๋ยวจะมาแบบ เอ้ย ใช้โทรศัพท์ธรรมดาเปล่า นะครับ ก็ตามนี้เลย สังเกตดู โอ้โห Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เยอะมาก สัญญาณกวนเยอะนะ ผมบอกก่อน คือมันเหมือนกับเราอยู่ในพื้นที่ที่คนคุยกันจอแจ อยากได้ความเร็วมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะ นะครับ ยิ่งสัญญาณ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย ความถี่สูงเนี่ยมันจะเดินทางได้ไม่ไกล อยู่ใกล้อ่ะมันพอใช้ได้ครับ แต่พอไกลไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะเริ่มสัญญาณ drop ไป แล้วก็ยิ่งมีสัญญาณรบกวนอย่างที่เห็นเนี้ยเยอะๆนะ บอกเลยไม่ work ครับ ไม่ work เอาจริงๆ อ่ะผม test ให้ดูก่อนละกัน ตอนนี้ผมจับสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ อยู่นะครับ ของบ้านผม มาลองดูที่แอปพลิเคชัน ตัว nPerf นะครับ ดีกว่าว่าได้ความเร็วเท่าไหร่นะ อันนี้ผมอยู่ในห่างจากตัวเราเตอร์เนี่ยประมาณ สอง เมตร ปกติที่ผมใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หกร้อย กว่าๆนะครับ เพราะว่า Wi-Fi ที่ผมใช้เป็น Wi-Fi เขาเรียกว่า Wi-Fi ห้า ครับ เราเตอร์ที่ผมใช้เป็น Wi-Fi ห้า เป็นของ True นะครับ Gigatech เฉยๆ ไม่ใช่ Gigatech Fiber Pro นะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi หก เนี่ยมันจะทำความเร็ว จากที่ผมเคย test นะประมาณ แปดร้อย กว่านะครับ แปดร้อย กว่า เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้ Wi-Fi ห้า ในวันนี้ได้ หกร้อย กว่านี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะ ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับเดี๋ยวสังเกตดูเดี๋ยวผม test ใหม่ทีผมได้ หกร้อยยี่สิบเจ็ด เมกะบิต per sec ขาอัพโหลดเนี่ยผมได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม เมกะบิต per sec นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย เดี๋ยวไปดูครับตอนที่ผม test ตัว Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์เหมือนกันที่ชั้นล่างจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกัน ผมเกาะสัญญาณ Wi-Fi ห้า กิกที่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะลอง test กันดูนะครับ ระยะห่างไม่เยอะนะ สังเกตดูครับ ความเร็วที่ได้ประมาณนี้ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวนี้สัญญาณ Wi-Fi มันโดนกวนเยอะ เห็นไหมครับว่า ping millisec ก็เยอะนะ ดาวน์โหลดอัพโหลดนี่คือแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะจริงๆ ผมลองเดินไปไกลอีกหน่อย อันนี้จะมาอยู่แถวหลังบ้านแล้ว ลอง test speed ใหม่ทีครับ เลยออกมาอีกประมาณ สามสี่ เมตรเท่านั้นเองนะ เห็นไหมสัญญาณ drop เยอะมากนะครับ ตอนนี้คือแบบแทบจะเรียกว่าเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ช้ามาก สามสี่ เมตรที่เดินจากจุดเมื่อกี้นะ ส่วน ping millisec นี่คือแบบถ้าไปเล่นเกมนี่คือแพ้แน่นอนนะ เป็นไงครับ หลังจากที่ไปดูตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไปแล้ว อย่างที่เห็นเลย มัน drop ไปเยอะมากนะ ความเร็วถือว่า เอ่อ จะเรียกว่าถ้าอยากจะเล่นแบบให้ความเร็วแบบมันเสถียรเยอะๆเลยนะแบบสตรีมมิ่งกันแบบจ๋าๆแบบสบายๆเลยนะ ไม่ไม่ work สองร้อย กว่านี่ผมว่าไม่โอเค บางช่วงตกไปร้อยกว่า นะครับ ping millisec นี่คือเล่นเกมก็แพ้แน่ๆอย่างที่เห็น เพราะนั้นบอกได้คำเดียวครับว่าไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีอย่างที่ผมบอก playlist ผมบอกแล้วนะครับว่าน่าซื้อวันนี้มาแนะนำดีกว่าว่าของอะไรน่าซื้อ ผมบอกแบบนี้ครับว่าในวันนี้เนี่ยสินค้าที่เอามานำเสนอให้ดูเนี่ย พอดีผมเห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยมาให้ดูกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ครับ นี่ เป็น Wi-Fi router Linksys นะครับ เอ ซี สองพันหก จริงๆต้องบอกว่ามันเป็น Mesh Wi-Fi มันเหมือนเป็น repeat สัญญาณนะครับ ทำให้ Wi-Fi ในบ้านสัญญาณดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จริงๆต้องบอกก่อนเมื่อก่อนเนี่ยขายกัน เก้าพัน ซึ่งมันเป็นราคานั้นจริงนะครับ ปัจจุบันราคามันถูกลงครับ ผมต้องบอกก่อนว่าในตลาดตอนนี้ที่ขายกันข้างนอกเนี่ยอย่าง Dot Life ขายกันอยู่ สี่พัน นะครับเอ่อผมเห็น True Home ขายอยู่ สี่พัน เหมือนกัน นะครับ Shopee อยู่ประมาณ สามพันหกร้อย อย่างที่ผมเห็นนะ สามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็รู้สึกจะเป็นประกันร้านนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เอามาให้ดูกันในสังเกตนะนี่ของ True นะ นี่ของ True นะ นะครับ ประกันก็หน้าร้านเข้าได้เลยของ True เลยนะครับ ก็คือราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งบอกเลยถูกมาก เพราะฉะนั้นอะไรที่เราใช้พวก Mesh Wi-Fi สิ่งที่ได้คืออะไรก็จะได้รับสัญญาณของตัว Wi-Fi ที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ความเร็วที่ดีกว่าเดิม นะครับ จากที่ผม test เมื่อกี้ที่เห็นคือสภาพแย่มาก ความเร็วเหลือร้อยกว่า สองร้อย กว่า เพราะฉะนั้นได้ Mesh Wi-Fi ไปช่วยก็จะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ทำให้มันใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Mesh Wi-Fi ที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ เราก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าอยากสั่งซื้อบางคนแบบเฮ้ยต้องไปที่ช็อปต้องไปอะไรไหมก็ไม่จำเป็นครับในวันนี้บอกเลยครับว่าสะดวกสบายง่ายมากๆนะไปซื้อในไลน์ <laughs> เออเดี๋ยวนี้มันต้องออนไลน์ถูกป่ะซื้อในไลน์ครับก็ฝากไว้แล้วกันเนี่ยพอดีผมก็จะเรียกอะไรก็มีดีลบ้างนะครับ กับ ในส่วนของตัวร้านนะครับที่รู้จักกันนะก็อันนี้ก็เป็น True Branding Shop ที่สยามพารากอนนะครับแต่จริงๆก็สามารถไปหาซื้อได้ หลากหลายสาขานะทั้ง Branding Shop แล้วก็ Sphere ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นไลน์เหมือนกัน เป็นไลน์ร้านอ่ะแล้วก็คลิกเข้าไปปั๊บมันก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะไปซื้อกับร้านไหนนะครับ โดยการส่งนี่ต้องบอกก่อนว่าก็ส่งฟรีนะไม่ได้มีคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะอย่างเมื่อกี้เราเห็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ถูกป่ะส่งฟรีไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์ <laughs> พูดผิดไม่เสียตังค์นะครับแล้วก็ใช้เวลารับของก็คง สองถึงสาม วันครับไม่นานไม่นานเพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวเลยว่าสะดวกมากๆสำหรับการซื้อของออนไลน์ซึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนๆน่าจะแบบชินแล้วการซื้อของออนไลน์แต่อาจจะมีแบบเฮ้ยมันน่าไว้ใจอะไรไหมอันนี้บอกก่อนอันนี้เป็น Line Official ของร้านเลย นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะว่า ใครสนใจก็ไปซื้อเอานะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ราคามันถูกจริงๆ จากอย่างที่ผมบอก True Home สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ อันนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะหายไปเยอะนะเอาจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าราคามันน่าสนใจครับน่าสนใจ Shopee ยังแบบ สามพัน กว่าเลยอ่ะเออ เพราะฉะนั้นราคานี้ดูโอเคมากๆนะครับก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับคราวนี้นะครับสำหรับสินค้าที่น่าซื้อหายไปนานเลยที่ไม่ได้ทำพอดีเห็นว่าเฮ้ยน่าสนใจเอามาให้ดูกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ยังไงอย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผลการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละขอบคุณที่ตามรับชม Easy Easy ของสามเก้าสวัสดีครับ